อ่าสำหรับตอนนี้ไปก็จะขอพูดสรุปในความการปฏิบัติเพื่อพระอานาคามีมัตเพื่อถึงความพระอนาคามีผลเป็ <c oughs> สนสำหรับพระอนาคามีตัดสัญญาณสองคือาการมฉันทะกับปฏิฆาการมฉันทะ เราใช้สมถะควบด้วยกายตานุสติแลาสุภกรรมฐานให้เกิดเป็นนิพพิทายานความเบื่อหน่ายในรูปร่างของคนและสัตว์และวัตถุโดยใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงว่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกปรกโ,โสโครก ไม่มีร่างกายของคนหรสัตว์หรือวัตถุประเภทใดที่จะมีความสะอาดสวยสดงดงามมีการทรงตัวยเฉพะอย่างยิ่งร่างกายของคนรืสัตว์เต็มไปด้วยความสุขรกมีมูสดการีรรคือมูสดโคูเต็มไปหมดมีน้ำเลือดํำเหลือง้ลำหองเต็มไปหมดที่าจรณากรรมฐานกองนี้ให้เกิดเป็นนิพิทาย,ยานคือใช้ลมกิจให้เข้มแข็ง คือการใช้อารมณ์จิตให้เข้มแข็งนั้นไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาผีทรงฌานการอย่างนั้นเป็นการฝึกเพื่อจิตทรงตัวอารมณ์จิตที่เข้มแข็งจริงๆก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงเมื่อมีสภาพตามด่กล่าวมาแล้วแน่นอกจากนั้นถ้าพิจารณาตรงนี้ก็พิจารณาไปดูว่าโรคของคนและสัตว์ที่เราเรียกันว่าขันห้า นอกจากว่ามันจะมีการสกปรกแล้วก็จะมีความไม่เที่ยงคือมีความเสื่อมไปเป็นปกติในที่สุดมันก็ถึงการสลายตัวถ้าเราเอาจิตไปยึดถือในกามมารมณ์หรือกามาชันทะพอใจในความสวยพอ,อใจในความหอง,องกลิ่นพอใจในเสียงเพราะความเพราะของเสียง ต่อใจในรสความรอร่อยของการสัมผัสอย่างนี้เป็นตน้นก็ชื่อว่าเราโง่เกินไปไม่ได้พิจรารณาหาความเป็นจริงรู้แล้วว่าทั้งหมดนในรูปเสียงเสี่งรดเธอสัมผัสตัวดีมีความสุขหรหน่าสิอิสิเอียนล้วันนอกจากนั้นก็มีการทำ,ทำลายตัวเองอยู่เป็นปกติไม่มีการทรงตัว สำหรับปฏิฆะแล้วก็ใช้คมวิหารสีให้เข้าที่จุดเป็นจับเรื่ดดับอภัยทานนี่เป็นเรื่องของสิาทาธามีสำหรับอนาคาธมีไม่ไม่ทำให้ปฏิฆะเกิดขึ้นเลยคำว่าปฏิฆะมีการกระทบกระทั่งอารมณ์ของจิตที่จะกล่า,าววิธียังก็ไม่ถึงกับโกรธ โกรธจัดแล้วไม่ถึงความวกโกรธเอาไว้เพียงว่ากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีสำหรับเราซึ่งเป็นพระนาคามีทั้งนี้เพราะอะไรผู้ว่าเรามีความรู้สึกอยู่ว่าถ้อยคำของคนนิจริยาของคนไม่ได้สร้างความดีแลว้วก็สร้างความเลวให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะดีที่ว่าเราจะเรียอยู่ที่การปฏิบัติของตัวเราโดยเฉพาะฉะนั้นค่อยํำของบุคคลต่างๆที่จะชมก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่สนใจเราไม่เป็นท่ายครั้งการนินทาดสรรเสริญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกโดยมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างความเร่บร้อนในทางวาจาในทางกาย ถ้้เกิดขึ้นกับเราก็คนประเภทนี้เขาไม่มีอิสระในตัวมีปกติในความเป็นธาตุอย่างนี้เราจะต้องมีความรู้สึกเสมอว่าคนพวกนี้เขาเป็นธาตุ็ไม่ได้เป็นไทยคําว่าไทยก็หมายถึงอิสระภาพความอิสระขั้นตัวเอง <c oughs> ถ้าว่าธาตุในที่นี้ก็เป็นธาตุของกิเหลสความเศร้าหมองของจิต ร่อยให้จิตก็สรุปหกผู้เดินอำนาจของอกโกศลกรรมมันมีความเร็วสามหมุนไปเรื่อย้ของตัณหาเมื่อจิตมีความเศร้าหมองเรื่อยได้าอาโกศลกรรมจิตของดวงนั้นก็เป็นสภาวะที่จิตสกปรกก็เป็นจิตที่เต็มไปด้วยความโง่ปราศจากความผ่องใสยในการโลจิงเหมือนกับในตาของเราที่ถูกเข้าของดำเข้ามาขู ยังไม่ทราบความเป็นจริงว่าอะไรดีอะไรชั่วยิง่งคนที่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานคือความยึดมั่นคิดว่าตัวจะไม่ตายตัวจะไม่แก่คิดว่าความชั่วที่ทําไปมันเป็นผลของความดีเป็นผลของความสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นผลทําให้เกิดความเล่าร้อนเกิดขึ้นภายหลังคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ในเมื่อเขาทำชั่วขึ้นมาแทนที่เราจะโกรธกลับมีความเมตตาว่าน่าชิดได้ที่คนประเภทนี้กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ก็แสนลำบากเขายอมไปเกียยแต่กายขึ้นมาจากนรกจากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นสุรกายจากสุรกายมาเป็นสติฉันกว่าจะมาเป็นสติฉันได้มาเป็นคนก็แสนจะยากแสนยาก พอเกิดขึ้นมาเป็นคนได้แล้วก็มาสร้างความชั่วไม่สารวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สารวจจิตคิดไว้แต่ในด้านอิจฉาดิษยาบุคคลอื่นหวังทำลายบุคคลอื่นให้เสื่อมจากความดีคนประเภทนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีความชั่วล้นจากใจเข้ามาทั้งกายและวาจา ถ้าจะเทียบกันกับเราซึ่งทรงจิตอยู่ระดับในความดีก็ับไอาคนประเภทนี้ถ้าจะเปรียบกันไปจะเปรียบกับสติฉานกับคนก็ยังเท่าไม่ได้เพราะสภาวะที่เขาทำมันเป็นสภาวะกองสัตว์นรกเราไม่ถือโทษโรธเขาเราไม่คิดจะทำร้ายเขาเราไม่คิดจะโต้ตอบเขา แทนที่เราจะคิดอย่างนั้นเรากับสงสารเมื่อเขาจะโง,ง่เง่าเต่าต,ตุนอะไรอย่างนี้มาเป็นคนได้นิดเดียวใช้วเวลาไม่กี่ปีก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลงไปสู่นระกใหม่นี่ทำกำลังใจเขาใล้เกิดความรู้สึกแทนที่โกรธกับคขามีความเมตตาปราณหนกับมีสงสารถ้าโอกาสมีพงจะเกื้อกูลในมีความสุข แล้วเราจะไม่ฉาดเฉยยาเขาถ้าเขาจะได้ดีก็ยินดีด้วยเราไม่ซ้ำเติมเมนนเขาทำความชั่วคือเขาทำความชั่วแล้วแทนนี้เราจะย่วยเขาชั่วมากขึ้นเราเฉยเสียเพราะเราไม่ยอมรับเพราะเราไม่รับเนี่ยปล่อยมันไปนี่เรียกว,ว่าพระอน,นาคามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัรรมพุทธเจ้ากล่าวว่า เป็นผู้หลักอในอาิปิตสิกขาหมายความว่ามีอารมณ์ทรงตัวอาทิตจิตสิกขานี่ตอนจะลืมเขาเราพูดอยู่เสมอก็ได้แก่มีสมาธิไม่นคงสนามาธิมม่นคงนั้นไม่ใช่ไสยามที่เราจะไปนั่งสมาธิหลับตากำหนดรู้เฉพาะให้จิตมันทรงตัวอย่างนี้เื่ออารมณ์ ขณะใดที่มีความรู้สึกอยู่เรารังเกียจในรูปของคนและสัตว์รังเกียจในเสียงของคนและสัตว์รังเกียจในกลิ่นต่างๆรังเกียจในรสรังเกียจในการสัมผัสจิตไม่เหมาะสมในกามารมณ์ทั้งนี้เห็นว่ากามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ กามารณมเป็นปัจจัยของความสปกปรกโสมม,มเป็นของน่าเกลียดกามารณมเป็นเครื่องทวงให้เราเกิดแก่จเจ็บตายอยู่ตลอดเวลาเราจะมีแต่ความลำบากยากแค้นเราจะหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ใจคิดไว้อย่างนี้เป็นปกติสิ่งที่เราจะพึงหวังนั่นก็คือพระนิพพาน ตั้งใจไว้ว่าเราพยายามทำรายการมารมไม่เกิดขึ้นกับจิตของเราก็เพื่อเป็นการสร้างความเบาให้เข้าถึงพระนิพพานเราไม่ยอมรับคำนินทาหรือสังเสินใดๆที่มีอารมณ์มากระทบจิตถ้านายขามีนี้ไม่ทำให้จิตโกรธเมืาอคำว่าโกรธไม่มีเห็นพีพิว่าอารมณ์ใดๆเข้ามากระทบปับ๊บมันมาร่วงหล่นไปทันที จิตไม่หวั่นไหวไปตามนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจำถ้อยคำขององค์สมเด็จพระพุทธกวันที่สุภิยะบริพาชกกำนันธมาน,นกลุงกับหลานมีความค่ายข้ามีความเห็นไม่ค่าสึกซิ่งกันและกันสำหรับท่านลุงนินทาพระรัตนตรยัยมีพร,พระพุทธเจ้าเป็นตนตอลอดคืนอย่างลูงไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทั้งนี้พ่อไอหญ่เขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินวรนตราบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีความสงบงเงี่ยมน่ารักน่ารพแต่บรรดาลูกศิษย์กงตนเกลื่อนกลนแสดงการลุกลี้ลุกลนเล่นหัวกันหยอกล้อกันไม่มีการสํารวมแทนที่เขาจะเห็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ <c oughs> กลับมีอารมณ์อิจฉาดิสยาพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นอนุวาเขาก็เลยนั่งลินทาพระพุทธเจา้าด้วยนั่งลินทาพระสงฆ์ด้วยตลอดทีดสึหรับนันทามานกผู้เป็นหลานชายกลับมีคติเห็นพ่อเห็นตรงกันข้ามกับท่านโลกเห็นว่าพระพุทธเจ้าดี เห็นว่าประสงค์ดีมีระเบียบเรียบร้อยดีรับนั่งสรรเสริญองค์สมเด็จพยยระจินัสีบรมศาสดาตลอดวันตลอดคืนเหมือนกันลุงนินทาพระรัตนตรยัยหลานสรนเสรนนิญพระรัตนตรยัยอยู่ในที่เดียวกันคนสองคนมีถ้อยคำเป็นข้าศึกสิ่งแคลไลกันเมื่อในตอนเช้าบรรดา,ราประสงค์เป็นวิธาบดาทราบข่าว จึงเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระพุทธวันกราบูลในสรงทราบตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าจึงได้แสดงพระรรมเทศันานะบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าพิจเ,เวดูก่อนพิสุทงหลายนินทาประสังสาเป็นโลก,กธรรมดาแทนถี่ว่าเป็นธรรมดาของโลก คนที่เกิดมาในโลกทั้งหมดจะพ้นการนินทาไม่มีตามพระบาลีว่าสตะิโลเกอเนนินตโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกเช่นนั้นพวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนั้นสนเสริญและคำนินทาเราจะไม่ชั่วไม่เมื่อเราทำความดีมีช่วไ้คนนินทาเราก็จะไม่ชั่วไปตามคำเขาว่า ถ้าเราเลวเขาแะส่สนเสินเรออาเพียงใดก็ดีเราก็จะไม่เลวไปตางเขาเราก็จะไม่ดีไปทำคำสนเสินนั้นขอเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทาในสนเสินถือว่าธรรมดาของสัตว์ที่เกิดมาในโลกต้องมีสภาวะกระทุกกระทังแบบนี้ทั้งหมด และองค์สมเด็จพระบรมสุขุก็ทรงและนำพระบรรดาพิสุทธิ์หลายทงรงอารมณ์จิตไม่ยอมรับทุกกรรมทุกสประการทั้งคำนินทาแดยสนเสริญคำว่าไม่ยอมรับก็คือไม่สนใจนินทาก็ช่างสนเสริญก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเขาไว้นี่เป็นอนุว่าเราเก่งในด้านเห็นว่าคนอื่นเขาเลว ดวงความว่าเราจะไม่ยอมเอาทองเข้าไปเสียดสีกับอุจาระทือว่าเมิโบราณบอกว่าไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกเกลือเอาเนื้อไปแลกหนังพิมเสนค่ามันสูงกว่าเกลือเนื้อค่ามันสูงกว่าหนังนี่นี้เมื่อเราส่งอารมณ์จิตให้ได้ในความดีเห็นคนอื่นก็ทำความชัว่ว เราก็ปล่อยให้เขาชั่วไปแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วยในขณะที่เราไม่ยอมชั่วด้วยในจิตเราก็ไม่สนใจในความชั่วของเขาเขาจะเป็นแรงเป็นกาเป็นประการใดเราก็คิดว่าเขาตั้งใจไปนรกก็ช่างเขาเถอะเราไม่ไปกับเขาใจเราสบายนี่ก็ไม่มีอารมณ์จิตสบายแบบนี้มีความรู้สึกอยู่เสมอเมื่อจิตของเราเป็นสุข ทิ้งความสวยสดงดงามของรูปโฉมนมพันต่างๆเห็นปั๊บความรู้สึกเกิดทันทีเพราะสภาพของรูปนี้มันเป็นอสุภสัญญาก็หมายความว่ามันเป็นของสกปรกต้องมีสติสัมปชัญญะคุมตามปกติแล้วก็ตัดอารมณ์คำว่าสวยสดงดงามออกได้จริงๆ โดยพิเ้เจริายเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่พวกเราก็ตามมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรามันไม่ได้เป็นทรัพย์สินของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่พอกเราเราไม่มีอำน,นาจที่จะควบคุมมันร่างกายของคนทุกคนต้องกายความสะอาดพิยานชำระร่าง,ร,าง,ร,างร่างกายภายนอกคือผิว แต่แล,แล้วมันก็สกปรกปุณเหงื่อใครมันชำระล้างกันตลอดวันแต่ถ้าว่าอนเหงื่อใครที่มันสกปรก่มันมาจากไหนมันมาจากภายในของร่างกายเพราะไตร่างก,าย,งา,งกายเตรียมไปส่วนสกปรกทั้งหมดหาอะไรสะอาดไม่ได้เลยนี่ทำความรู้สึกให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงนอกจากสกปรกแล้วมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น มัมีความแปรปรวนเสื่อมไปไป็ากลางมีการสลายตัวไปในทสุดในเมื่อมันพังเรายึดถือร่างกายของเราว่าเป็นเราเป็นของเราก็ดีไปพยายามรักร่างกายเขาคนอื่นก็ดีในที่สุดร่างกายทั้งสองประเภทนี้ก็ไม่สามารถจะควบคุมไม่ได้มันสลายตัวในที่สุดก็ไม่ใช่ไม่ใช่สมบัติของเราสักอย่างหนึ่งเป็นอันว่า มันเป็นสมบัติของโลกจิตเป็นที่อาศัยเป็นผู้อาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้นดังนั้นเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็ได้อาศัยกันในการชำระจิตถ้าจิตของเราสกปรกจะมีความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉมนมพันต่างๆขึ้นต้นก็ดีจิตพวกเราจะรับศาสตรปฏิฆะความกระทบกระททางจิต แล้วเราได้ความดีคือความสันเสริญได้ความชั่วคือการเดินทางก็ช่อว่าจิตของเราเรวมากเกินไปจิตใจของเราน้อมไปในอบายภูมินี่เราต้องพยายามรู้ตัวอยู่เสมอพยายามประนามจิตของเราไวด้ดูจิตดูจิตของเราอย่าไปดูจิตคนอื่น คนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พระทุกองค์เลน,นทุกคงคเราพูดกันในตอนเย็ยนทุกวันว่ามีพรมีหารสี่เป็นอคติสี่ทรงอิทิบาทสี่นี่ถ้ามีพูดกันอย่างนี้อยู่ตลอดวันทุกวันแล้วยังมีอารมณ์เลวก็วินาเสดายอย่างนี้ว่าท่านหลายๆจะต้องกลับไปสู่นรกใหม่ เย็นต้อมีความรู้สึกใจเป็นนามใจไว้เป็นบติอย่าท่านนองตนว่าเป็นคนดีถ้าเรารู้สึกว่าเราดีเมื่อไรก็ระจะทราบว่านั่นเราเลวมากเกินไปสำหรับที่คนอื่นเขาจะยอมรับรับถือว่าเราเป็นคนดีอยู่บ้างคำว่าดีอยู่บ้างไม่มีสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอคำ่ารู้สึกว่าตัวดีนี่มันเป็นมานณกิเลส แล้วมันก็แบกความชั่วคําไว้ทั้งหมดโอมความชั่วเข้าไว้ทั้งหมดระครับระครองความชั่วเขาไว้ทั้งหมดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่มองตัวเร็วมันก็รับรึงเอาความเร็วเข้าไว้เต็มใจเต็มอารมณ์ของใจแล้วเรื่มมีความรู้สึกว่าตัวเขาก็ดีแต่ไม่มองความชั่วของตัวก็เที่ยวเสียดสีชาวบ้านแคะไใครชาวบ้านทำลายความสุขของชาวบ้าน แล่การอย่างนี้จงทราบว่านิกิเลตมันมันล้นใจมาถึงกายระว่าาาเลวเคินพอดีและเมื่ออารมณ์จิตคิดมาได้แล้วก็จงภาวนาไว้ว่านรกเป็นที่อยู่ของเรานี่นานหลายแสนกลับที่เรากลับจะจะกลับมาเกิดเป็นคนได้ ถ้าเรามีความพอใจก็จงสร้างความเร็วอย่างนั้นไว้เป็นปกติสังคมเหยีนคนดีเขาไม่ยอมรับสักวันหน,นึ่งข้าเขาก็คงจะไล่เรา,เาไปจากสังคมนั้นเาะไม่มีใครเขาปราถนานอกจากเขาจะไล่เราไปก่อนที่เราเขาจะไล่เราก็มีแต่ความร้อนใจ ในเมื่อคนบุคคลใดก็ตามเขาพูดเรืงความเลวขึ้นมาเมื่อไรเราก็สะเทือนใจเมื่อนั้นคิดว่าเขาด่าเราด้วยความจริงไม่มีใครก็ดา่าเขาก็นมว่าความเลวมันเป็นของไม่ดีเรามีสภาพเห็นอ้วสันหลังบะพอเขาพูดเข้ากระทบนิดก็เข้าใจว่าเขาด่าเราเรม่ออย่างนี้มันเป็นความเลวของเราความเลวนี้จะนําเราลงนรก ก็ต้องเป็นเตยเพ็นอสุรกายเป็นสาติเดชชันกว่าจะมาเป็นคนที่มีสติตนั้นยัญญาไปกอไปสมาชีวะสมาธิิเป็นของยากน่าเส้นดายการเวลาที่เราพยายามทำความดีเข้ามาเกิดเป็นคนนี่จุรันนามตนไม่เป็นปกติอย่าชมตัวเองแล้วก็จงรู้ตัวเอง รู้ตัวไว้เสมอว่าเราเลวอยู่เสมอเราจะระมัดระวังความเลวไม่เกิดขึ้นจะทำลายมันเสียจะส่งไว้แต่ความดีจุดแห่งพระอนาคามีก็คุมจิตไว้ว่าเราจะไม่เห็นว่ารูปใดๆเป็นของสวยไม่มีความรู้สึกว่าเสียงใดๆมีความไพเราะจับใจจนลืมไม่ลง จะไม่ติดใจอยู่ในสิ่งใดใดเพราะเห็นว่าสภาพมันสลายตัวง่ายจะไม่หลงไหลไปฝันในรถตรถไม่มีความหมายผ่านลินแล้วกว็าหายไปจะไม่มีความต้องการสัมผัสใดใดใ,ในระหว่างเพศเพราะร่างกายคนแต่ละคนสกปรกเราไม่ต้องการเพราะร่างกายทุกร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมีสภาพเหมือนผงใส่บูจาระ ในถุงมันก็บางสันบางกินไอความซึมซาบของอุจาระมันซึมออกมานอกถุงแสดงว่าเป็นเสียงน่าระเกียจตัดอารมณ์นี้เส้นได้เพิ่นัดสัมปทาคือกายกตาสติและอสุภกรรมฐานและตัดอารมณ์มีความต้องการี่โดยสกายญาติติคือว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่จุของเรา,ไม,เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา มันเป็นเรือนอาศัยของจิตโชคราภเท่านั้นชำระจิตแห่ผ่องใสถ้าจิตใจของเรา,ารักษาอารมณ์อย่างนี้ได้เป็นเอกกตารมโดยไม่ต้องระวังแล้วรักษาอารมณ์ความโกรธความ,มบายบำยความไม่พอใจในท่าที่กรรมใ,ใดๆที่เกิดขึ้นกับเราโดยมีจิตมีความสุขรับฟังคำคำนัำ้นเสียงก็ไม่สนใจรับฟังคำนิขาว่าร้ายเสียสีก็ไม่สนใจ อารมณ์มาสมบายมีความสุขมีศีลบริสุทธิ์มีความเคารพในพระรัตไตรมีกำลังใจไม่ติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลงที่เป็นอารมณ์อยากมีกำลังใจไม่สนใจการโสมนมผันไม่มีความพอใจในระหว่างเพศจิตใจของเราไม่หาเหตุในการกระทบจิตหรือไม่มีความหวั่นไหวเป็นสังขารเผื่อขายาน คือมีความวางเฉยเป็นปกติอย่างนี้ต้องถือว่าเป็นปกติไม่ใช่ขณะใด,ดขณะหนึ่งไม่เกิดขึ้นเมื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาปัติผลเป็นพระอิยะโุคลที่ไม่ตองกลับพเกิดเป็นมนุษย์ตายจากคนไปเป็นเทวดาแล้วผมแล้วก็ได้ผ่านบนนั้นรบ,บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน คำใดที่เพิ่กล่าวต่อไปก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปเขราบันดาท่านอย่างไรแต่งกายให้ตรงดำรงจิตให้ใหม่นกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาใัเชื่งกว่าจะได้ยินทั้นยานบอกหมดเวลา